ทุกครั้งที่วาดภาพเนี่ยเหมือนเราได้สร้างโลกตามความคิดของเราได้
การสเก็ตเป็นเหมือนอีกประสบการณ์หนึ่งที่ทำให้เราได้สัมผัสพื้นที่นั้นๆ หรือผู้คนหรือวิถีชีวิต
เวลาสเก็ตแล้วมันเพลินอะลืมไปหมดเลยว่าคนรอบข้างนี่มันคืออะไรมันจะสนใจอยู่แค่ตรงหน้าที่เราอยากจะวาดเท่านั้น
มันทำให้เราได้อยู่กับตัวเองด้วย แล้วก็ได้สัมผัสสิ่งรอบๆกายได้มากขึ้นนะครับ
ที่ผมประทับใจญี่ปุ่นเนี่ยอย่างแรกเลยมันก็คือวิถีชีวิต
ไม่ว่าจะในรถไฟหรือในเมืองต่างๆเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ มีการดีไซน์ มีสีสัน
อะไรมันก็สวยหมดอะอะไรมันก็อยากวาดไปหมดเลยอะ
บรรยากาศอากาศที่นั่นมันมันเหมาะกับการวาดรูปอย่างนี้ด้วย ก็เป็นความบันเทิงอีกแบบหนึ่งนะฮะ
เราวาดรูปออกมามุมเดียวกันเนี่ยวาดมาไม่เหมือนกันเลยสักคนเดียว
วาดเพื่อความสุขวาดเพื่อความเพลิดเพลิน
ถ้าเป็นคนที่ชอบวาดรูปอยู่แล้วเนี่ยมาฟังเนี่ยก็จะได้เห็นมุมมองที่แตกต่างกันของนักวาดทั้งสี่คนอะไรอย่างนี้
ก็อยากจะนำเสนอให้ทุกคนเห็นว่าการไปเที่ยวญี่ปุ่นโดยใช้ sketchbook เป็นไดอารี่แทนเนี่ยมันจะมีเสน่ห์น่าสนุกขนาดไหนค่ะ
แล้วมาพบกันใน
Sketchbook Japan.